บทสวดขันธปริตร หลวงปู่สิมพุทธาจาโรแนะนำให้สวดทุกวัน นิยมใช้สวดบูชา พญานาค
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปะเคหิเมเมตัง ข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับงูตระกูลวิรูปักขะทั้งหลาย เมตังเอราปะเทหิเม ข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับงูตระกูลเอราปะทะทั้งหลาย ชาพยาปุตเตหิเมเมตัง ข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับงูตระกูลชพยาปุตตาทั้งหลาย เมตังกันหาโคตมะเกหิจา และข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับงูตระกูลกันหาโคตมะกะทั้งหลายอปาทะเกหิเมเมตัง ข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับสัตว์ไม่มีเท้าทั้งหลาย เมตังทิปาทะเกหิเม ข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับสัตว์สองเท้าทั้งหลาย จตุปเทหิเมเมตัง ข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับสัตว์สี่เท้าทั้งหลาย เมตังพหุปเทหิเม ข้าพระเจ้ามีเมตตาจิต กับสัตว์มีเท้ามากทั้งหลาย มามังอปาทะโกหิงสี ขอสัตว์ไม่มีเท้า อย่าได้เบียดเบียนข้าพระเจ้าเลย มามังหิงสิทิปาทะโก สัตว์สองเท้า ก็อย่าเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย มามังจตุปโทหิงสี ขอสัตว์สี่เท้า อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย มามังหิงสีพหุปโท สัตว์มีเท้ามาก ก็อย่าเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย สัพเพสัตตาสัพเพปานา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้มีลมปราณ สัพเพภูตาจะเกวลา และเหล่าภูตสัตว์ทั้งปวง ผู้หาลมปราณมิได้ สัพเพภัทรานิปัสสันตุ จงประสบแต่ความเจริญ ด้วยกันทั้งหมดเถิด มากินจิปาปะมาคะมา อย่าได้รับโทษอันชั่วช้าใดๆเลย อาปมาโนพุทโธ พระพุทธเจ้า ทรงมีพระคุณสุดที่จะประมาณ อาปมาโนธัมโม พระธรรมมีพระคุณ อันหาประมาณมิได้ อาปมาโนสังโฆ พระสงฆ์ทรงพระคุณที่สุดที่จะกำหนด ปมาณวันตานิสิริงสปานี สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย อันมีประมาณคือ อหิวิชิกาสตปที งูแมงป่องตะขาบ อุณนานาภีสรภูโมสิกา แมงมุมตุ๊กแกและหนู กะตะเมราคะกะตะเมปริตา ปฏิกะมันตุภูตานิ ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงหลบหลีกไปเสียเถิด เพราะการรักษาป้องกัน อันข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้ว โสหังนะโมภควโต เพราะข้าพเจ้านั้น กระทำความนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ นะโมสันตนังสัมมาสัมพุทธานัง กระทำความนอบน้อม แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์อยู่
ตำนาน ขันธปริตร ขันธปริตรเป็นคาถาของอหิราชสูตรตามตำนาน คือ ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามใกล้พระนครสาวัตถี มีพระภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัดตายในเมืองสาวัตถี แล้วพระภิกษุได้นำเรื่องไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าที่เป็นเช่นนั้น เพราะภิกษุไม่ได้แผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่ หากว่าพระภิกษุรูปนั้นได้เจริญเมตตาจิตให้แก่ตระกูลพญางูทั้งสี่แล้ว งูจะไม่กัดพระภิกษุนั้นเลย และถึงแม้จะโดนกัดก็หาได้ตายไม่ แต่ปางก่อนดาบสฤาษีทั้งหลายผู้เป็นบัณฑิตได้เจริญเมตตาจิต ให้ตระกูลพญางูทั้งสี่ ก็พากันรอดพ้นจากภัยแห่งงูทั้งหลาย ตระกูลพญางูทั้งสี่ได้แก่ 1. ตระกูลพญางูชื่อวิรูปักษ์ 2. ตระกูลพญางูชื่อเอราบถ 3. ตระกูลพญางูชื่อชัพยบุตร 4. ตระกูลพญางูชื่อกันหาโคตมกะ ด้วยเหตุนี้ บรรพชนจึงได้ผูกคาถาและพรรณนาคุณแห่งขันธปริตรไว้ในบทขัดตำนานที่แปลได้ว่า พระปริตรใด ยังพิษอันร้ายแรงแห่งอสรพิษและสัตว์พิษทุกชนิด ให้หายไปประดุจดังมนทิพย์และยาทิพย์อันวิเศษ อันหนึ่งพระปริตรใดย่อมที่สามารถห้ามกันอันตรายของสัตว์ร้ายให้สิ้น ในเขตแห่งอำนาจแห่งพระปริตรทุกสถานในกาลทุกเมื่อ โดยประการทั้งปวง ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายโปรดจงสาธยายพระปริตรนั้นเถิด ต่อแต่นี้ไป เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่นี้ เพื่อคุ้มครองป้องกันตน เมื่อเราพิจารณาขันธปริตรแล้วย่อมทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ไม่ประมาทในสัตว์เลื้อยคลาน มันมีสติระมัดระวังตัวอยู่เสมอไม่ไปเบียดเบียนสัตว์เหล่านั้น ต่างคนต่างอยู่กันตามธรรมชาติ ชีวิตก็จักดำเนินไปด้วยความผาสุกเป็นนิจ